ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุผู้สุคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ก็ยามเช้าๆเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเล่นครับยายไทยครับ ตอนนี้ยายไทยเป็นกำลังหดผักหด หอมอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องของเฮาเนาะ ก็มาเบิ่งในกันครับว่าปีนี้ ยายไทยเฮาปลูกอีหยังแหน่ครับพี่น้องในสวน ผักเพิ่นเนาะ สวนเพิ่นก็เฮ็ดบ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้องก็ปลูกหลากหลายเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิพาเลาะเบิ่งในสวนเพิ่นครับพี่น้องว่าปีนี้เพิ่นปลูกอีหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่เนาะ นี่กระเทียมครับพี่น้อง กระเทียมเนาะ ตัวนี้ก็เป็น ผักเสียนครับเป็นผักเสียนที่ยายไทยเฮา เอาไว้เอาเม็ดครับพี่น้อง ยามแก่เพิ่นก็สิเก็บไปตาก พอมันแห้งแล้วเพิ่นก็สิมาหว่านใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเฮาบ่ต้องไปซื้อพันธุ์ เฮาก็เฮ็ดพันธุ์ไปในโต ต้นใดเฮาสิเอาไว้พันธุ์เฮาก็จงไว้ครับพี่น้องจงไว้มันแก่เนาะเฮาก็สิถอนไปเฮ็ดส้มเฉพาะต้นที่ น้อยๆเนาะ ต้นใหญ่พอสมควรเฮ็ดบ่ทันเฮาก็เอาไว้เฮ็ดพันธุ์เลยครับเป็นต้นผักเสียนเนาะพี่น้อง ของยายไทยเพิ่นครับพี่น้องเจ้าของเพิ่นก็หดผักอยู่ทั้งพูนอยู่ครับพี่น้องครับ หดผัก หดต้นยาง มีผู้มี หลากหลายอย่างครับพี่น้องนี่ผักกาดเนาะผักกาด ที่เพิ่นเอิ้นว่าผักกาดตีนหมีหรือผักกาดเขียวเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้อง ผักกาดตีนหมีเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ลกไปเฮ็ดส้มแล้วหนาหนึ่งครับ ตัวนี้เพิ่น ปลูกข้างๆไว้ครับเพราะมันเฮ็ดไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อย ปลูกไปเรื่อยครับพี่น้อง นี่สวนที่เพิ่นลกไปเฮ็ดส้มหมดแล้วครับพี่น้องปีนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็บ่ได้พามาเฮ็ด หรือมาเบิ่งตอนยายไทยเฮ็ดส้มเนาะเพราะว่าผมเองก็บ่ค่อยมีเวลาเท่าใดครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้พามาเบิ่งตอนนี้เพิ่นลกออกไปหมดแล้วครับ ลกหมดแปะใหม่เลยครับลกออกก็เฮาก็แปะใหม่เลยเนาะ ตอนนี้กำลังแปะใหม่คือเอาเบี้ยมา หว่านส่วนเบี้ยไว้ก็มาแปะใหม่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ผักกวางตุ้งเนาะ ครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเกษตรอินทรีย์หรือเศรษฐกิจพอเพียง ผักสวนครัวหัวกินได้ครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งในการว่ามีผักขะแยะ ผักอีตูไทยเฮาเนาะมีผักขะแยะผักอีตูไทย ผักแพรวเพิ่นก็งามอยู่ครับพี่น้องผู้ใดมีป่นกบก็มาขอได้เด้อนี่ สิป่นกบแห้ง หรือสิกินลาบกุ้งจังซี่ก้อยกุ้งเฮาเนาะ ก็มาขอเราได้อยู่ครับเราบ่กี่ที่ดอกยายไทยคนใจดีครับพี่น้อง ผักโหมบ่ โอ้ผมบ่ลืมหมดชื่อมันเนาะผักโหมเนาะนี่เนาะเออแม่นเอิ้นชื่อแต่ผักเสียนผักเสียนกลายเป็นผักโหมครับ ทั้งมีทั้งผักเสียนผักโหมอยู่ในสวนเดียวกันครับพี่น้องว้าน ผมก็บ่จักพืชปานใดเนาะก็ขออภัยเนาะครับพี่น้อง FC บ่าวเชียงคาน เป็นผักโหมใหญ่ครับพี่น้อง ต้มแจ่วผัดก็ได้ เดี๋ยวพาเบิ่งหลายๆอย่างเนาะ เราก็หดอยู่ทางพุ่น คนขยันครับแจ้ไทยเฮา เป็นหาอาชีพเสริม แล้วก็เฮ็ดผักสวนครัวหัวกินได้บ่ได้ซื้อเขา นี่ครับมะระขี้นกของเพิ่นเนาะ ปีนี้ปลูกนานเดียว แต่ว่าหน่วยจะว่าโอ้มะระขี้นกครับพี่น้อง หน่วยจะว่าครับ
เจม
แน่นอนเลย
รดน้ำบ่
มะระขี้นกคนอื่นครับพี่น้อง เขาก็มีผักกินเนาะบ่ต้องไปซื้อเขา เกิดผักสวนครัวหัวกินได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกเนาะ อันขึ้นเครือๆอันเขาเอิ้นต้นหยังอัน ผัก บักน้ำ โอ้บักน้ำครับพี่น้องกำลังออกดอกเต็มเลย บักแป้งบักน้ำเนาะบักน้ำ กำลังออกเครือครับพี่น้องปลูกไว้ในหัวเลยได้นี่ เขาจึงเอิ้นว่าหัวกินได้เนาะ ปลูกมันขึ้นในหัวเลยครับ เอาก็เฮ็ดหนานให้นิดหน่อย เฮ็ดหนานให้นิดหน่อยก็ให้มันขึ้นหัวแบบธรรมศาสตร์เลยครับพี่น้อง ยามหน่วยเขาก็ว่าเก็บกินก็เอิ้นว่าผัก สวนครัวหัวกินได้ครับพี่น้อง คือในหัวในหยังเฮาก็ ปลูกผัก ใส่ไปเลย จึงได้อยู่ได้กิน โอ้แน่นอนของยายไทยครับ ตัวนี้ก็เอิ้นหยังกีมินบ่นี่
มีหัวขึ้น
โอ้กีมินครับพี่น้องปลูกกีมินไว้นั่นตอนนี้ก็ถอนเอาไว้พันเนาะใบมันหล่นคือใบมันล้มลงก็มันก็สิถอนขึ้นครับพี่น้อง อันอยู่ในดินมันสิเปื่อย ก็เลยถอนขึ้นไว้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ขิงกระส่ายก็มีนี่ผักชีครับ
ใช่ตั้ม
ผักชีเพิ่นสิหว่านเฉพาะลกกินเฉพาะครอบครัวก็กินไปลกไปปลูกไป กินกับสิหมดก็หว่านใหม่จังซี่ครับพี่น้อง เฮ็ดระบบเศรษฐกิจพอเพียงเฮ็ดง่ายๆเนาะ กระเทียมเพิ่นก็ต้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ขยันอีหลียายไทยครับ ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชียงคานก็พามาเบิ่งสวนยายไทก็ใช้เวลาก็โดนเติบครับพี่น้องจดว่าเลาะหมดแล้ว นี่ก็มะระขี้นก เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานให้เด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม บ่าวเชียงคานเองก็บ่มีหยังเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งผักสวนครัวหัวกินได้ของยายไทเพิ่น ผมเองก็บ่มีหยังครับก็ขอสวัสดีทุกท่าน ก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ